ขอรายละเอียด
ค่ะสวัสดีค่ะ เก้าอี้ตัวนี้นะคะ เป็นเก้าอี้สำหรับเด็กพิการทางสมองค่ะ ก็คือธรรมชาติของเด็กพิการทางสมองนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนไหวไม่ได้ค่ะ เหมือนกับเด็กทั่วไปอะค่ะ เก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก็จะถูกออกแบบมาทำให้น้องๆที่พิการทางสมองค่ะ หายใจได้สะดวกมากขึ้นค่ะ จากแบบฟอร์มนะคะที่มีความลึกแล้วก็มีการล็อกคอตรงนี้ค่ะทำให้หลังน้องอ่ะเขาตรงแล้วก็ มีการเอ่อหายใจได้สะดวกมากขึ้นตัวนี้เป็นต้นแบบค่ะที่ออกแบบมาตัวนี้ก็จะเป็นพัฒนาออกมาทำให้มีล้อเข็นนะคะสามารถเข็นไปไหนได้เพราะว่าปกติจะต้องอุ้มน้องไปที่ต่างๆใช่ไหมคะถอดออกมาซักได้ด้วยค่ะแล้วก็สามารถปรับปรับเบาะตรงนี้ให้เอนแล้วก็ไปได้ด้วยค่ะตามแล้วแต่กิจกรรมต่างๆค่ะ มีอะไรสอบถามไหมคะ
ครับ ก็ตัวนี้คือมีการปรับล้อมีการ ตัวนี้ถอดได้หรือเปล่าครับ
มีค่ะอันนี้จะแบบปรับวัสดุให้
มีแตกต่างกันตรงไหน
ก็คือตัวนี้ค่ะผ้าตัวนี้ก็คือจะแตกต่างกันตัวนี้ก็จะทำให้ไม่ลื่นนะคะผ้าตัวนี้ก็จะมีความลื่นมากกว่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะกันน้ำได้ดีกว่าด้วยอะค่ะ อืมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสายรัดช่วยรัดน้องเขาเผื่อว่าจะตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ